ครับ สวัสดีครับ สำหรับคลิปวิดีโอคลิปนี้นะครับครูสุเทพ นุชิตนะครับก็พานักเรียนนักศึกษา แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังนะครับกลุ่ม 66 จฟ5นะครับมาทำการสาธิต นะครับการเชื่อมอาร์คด้วยลวดเชื่อมหุ้มฟลักซ์ นะครับซึ่ง สำหรับกลุ่มนี้นะครับได้เรียนกับครูมานะครับในภาคเรียนที่1/2566นะครับเราก็ได้ทักษะ นะครับทั้งหมด นะ ด้านองค์ประกอบในการเชื่อม อาร์คนะครับด้วยลวดเชื่อมหุ้มฟลักซ์ซึ่งมันมีอยู่5อย่างนะครับ นะอย่างแรกก็คือการปรับกระแสไกว นะครับ2ก็คือการเลือกลวดซึ่ง2อย่างนี้นะครับพวกเราทุกคนเข้าใจกันหมดแล้วนะ ซึ่งเหลืออีก3อย่างนะครับก็คือ1อันที่3นะครับก็คือ การ ใช้ระยะอาร์คที่ถูกต้องนะครับแล้วก็อันที่4ก็คือการควบคุมความเร็วในการเดินลวดเชื่อมที่ถูกต้องแล้วก็อันสุดท้ายอันที่5คือ การวางมุมลวดเชื่อมที่ถูกต้องนะครับซึ่งลำดับหลังจากนี้นะครับครูจะสาธิตให้เราดูเป็นตัวอย่าง นะครับอีกครั้งหนึ่งแล้วให้เรานะครับทยอยฝึกกันตามเลขที่นะครับเดี๋ยวเข้ามาดู นะครับ ทุกคนเข้ามานะครับสำหรับการฝึกเชื่อมนะครับด้วยชุดฝึกนี้นะก็คือเป็นการเพิ่มเติม นะครับเป็นการฝึกทักษะก่อนที่เราจะลงมือเชื่อมกับเครื่องเชื่อม นะครับเพื่อลด อะไรก็เรียกลดปัญหาลดการใช้ ความสิ้นเปลืองด้านวัสดุนะครับเพราะว่าหลายคนที่เรียนมานะครับก่อนจะลงการเชื่อม ถ้าเราไม่มีทักษะตรงนี้นะครับเวลาเราไปฝึกเชื่อมจริงมันจะมีปัญหากับลวดเชื่อมก็คือเราจะใช้ลวดเชื่อมสิ้นเปลืองแล้วก็ชิ้นงานเราก็ ต้องใช้หลายชิ้นนะครับเพราะอะไรพอเวลาเราเชื่อมปิดใช่ไหมเราก็ต้องไปเจียหรือว่าตัดชิ้นงานใหม่เดี๋ยวเรามาดูนะครับทักษะแรกนะครับก็คือ การใช้ระยะที่ถูกต้อง นะครับก็คือเนี้ยเวลาเราเดินนะครับ ตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับลวดเชื่อมจริงนะครับ นะตัวนี้ก็เปรียบเสมือนกับชิ้นงานจากนั้นระยะอาร์คก็คือ ระยะห่างระหว่างปลายลวดกับชิ้นงานนะครับเราทำยังไงก็ได้นะครับเดินยังไงก็ได้อย่าให้ลวดไปสัมผัสกับโลหะนะหรือถ้าสัมผัสก็ให้สัมผัสน้อยที่สุดเพราะอะไรครับเพราะเวลาเราไปเชื่อมจริงก็เหมือนกับเราลวดเชื่อมเนี้ยไปสัมผัสกับชิ้นงานนะถ้ามันชิดมากลวดก็จะติดกับชิ้นงานใช่ไหมแล้วเราก็ไม่สามารถเชื่อมต่อได้ นะครับเริ่มเคลื่อนลวดเลย ฝึกเยอะๆนะครับเพราะว่ามันจะได้เป็นประสบการณ์ นะครับ แล้วก็มันเป็นเครื่องที่ใหม่ด้วยนะครับเราก็พยายามฝึก นะ เพราะว่าหลายคนนะครับเรียนมาตั้งแต่รุ่นอดีตยังไม่มีเครื่องพวกนี้ได้ทดลองใช้ แต่จะไม่มันจีละนะพอติดปุ๊บรอมือไปป้องนี้ก่อนครับ จากนั้นเราก็ใส่แบบโค้ง โอเคครับ พอเริ่มสตาร์ทที่ศูนย์เมื่อไหร่นะครับ เราก็เคลื่อนไปเลยเคลื่อนไปเรื่อยๆ ซ้อมเยอะๆไม่เป็นไรนะครับ เป็นการฝึกนะ ฝึกให้มันคุ้นก่อน นะเมื่อเรามือเราอ่อนนะครับ กล้ามเนื้ออะไรมันเคลื่อนไหว นะครับ เราก็มีทักษะนะเวลาเราไปเชื่อมกับลวดเชื่อมจริง เอามือป้องนี้นะครับ พอติดป้องปุ๊บโอเค จากนั้น เราก็ฝึกด้านล่าง สลับลวดนี้นะครับ เอาลวดนั้นเลยนะครับ ตอนนี้มันรอเวลาขึ้นอยู่นะครับ เอาเริ่มเดินเลยครับ นะแต่ตรงนี้ปุ๊บเวลามันก็เริ่มจับนะครับ แล้วก็ดูมุมด้วย เอียงแขนให้ถูกต้องนะครับ แขนด้านข้างโอเค นะครับ มุมถูกแล้วตัวนี้นะ75นะครับ เพราะแขนก็มีส่วนนะครับ มันจะมีผลนะครับ เวลาเราฝึก นะมันจะมีผลมากมายเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่าง นะถ้าเราไม่มีทฤษฎีมาเสริมนะครับ โอเคนะพอสุดเราก็มือป้องปุ๊บจากนั้นฝึก นะครับฝึกการสายลวด ดูมุมด้วยนะครับ ดูแขนด้วยจากจอ นะครับในเราฝึกวนนะครับ เพราะว่าการสายลวดมีหลากหลายนะครับ สายแบบวงกลมครึ่งวงกลมแบบซิกแซกแบบสามเหลี่ยม นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับลักษณะงาน นะครับ โอเค พอสุดปุ๊บเราก็เอามือป้องกันปุ๊บเรียบร้อยนะครับ เพื่อนเราที่เป็นตัวอย่างนะครับ นะข้อมูลของเขาก็จะอยู่ใน SD card นะครับ ซึ่งคนอื่นที่ยังไม่ได้ฝึกนะครับ เราก็จะฝึกต่อกันหลังจากนี้นะแต่นี้ นะครับคลิปนี้ก็คือเอามาเป็น ศึกษานะครับ เอาเรามาเป็นตัวอย่างก่อนนะ